สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่อง การต่อสู้ต่อต้านบุกรุกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันเลยนะครับ อ้าว เฮ้ย ค้างครับค้าง รู้สึกตั้งแต่อัปเดตมานี่รู้สึกมันบั๊กเยอะจังนะ ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีการต่อสู้ทั้งหมดอะ3สนามต่อสู้นะครับสนามแรกนี่ จะเห็นนะครับว่า ถ้าโกเกสึได้รับเอฟเฟกต์เผาไหม้หรือกัดกร่อนเนี่ยครับจะลดความทนทานไปได้ 10% นะครับอันนี้พี่ก็จัดทีมกัดกร่อนมาเลยนะครับ ก็ดูได้นะครับอันนี้ส่วนทีม2นี่เป็น ถ้าโกเกสึได้รับเอฟเฟกต์บทขยี้นะครับจะสามารถช่วยลดเอฟเฟกต์ทนทานได้ 10% จริงส่วนนี้พี่อาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับหลังจากลองแล้วจริงๆพี่อาจจะบอกว่า คือถ้าใครมีคิงนะครับก็ใส่มาแทนได้เลยนะครับโจมตีธรรมดามันก็จะเป็นติดบทขยี้นะครับแต่พอดีพี่เป็นสายฟรีนะครับไม่มี พี่ลองใช้ตัวนี้แล้วครับแต่ว่ามันไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่ไม่ค่อยดีครับ แนะนำให้ใช้คอเด็กครับมันจะได้ใช้ skill ได้หลายทีนะ หรือถ้าใครไม่มีคอเด็กก็อาจจะใช้เป็นโซนิกแทนก็ได้นะครับแต่ทีม3พี่เอาโซนิกมาลงนะครับเพราะจะได้ตีติดบทขยี้นะครับทีม3นี่แนะนำว่าให้เป็นทีมที่ เราใช้โจมตีเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะมันจะมีทั้งหมด8 turn นะครับในทีมที่1กับทีมที่2นะครับเราจะโจมตีแค่2 turn นะครับคือใส่เอฟเฟกต์เพื่อลดความต้านทานของโกเกสึนะครับเดี๋ยวนะครับ ส่วนไอทีมแรกเนี่ยพี่ลืมบอกไปนิดนึงถ้าใครมีเมทัลไนท์ก็ใช้แทนได้นะครับ ใช้แทนฟุเคเกาได้เลยนะมันก็จะติดเอฟเฟกต์ยิงโจมตีธรรมดาก็ติดเผาไหม้เลย อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตีแบบนี้ใส่ฟรีก็เหนื่อยหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตียังไงอะไรเงี้ยเราก็ดูก่อนนะครับเริ่มมาปุ๊บ เราก็แจกสถานะกัดกร่อนไปก่อนเลยครับ นี่พี่อาจจะเปิด auto เลยนะครับ อันนี้ตีธรรมดานะครับเห็นไหมครับพอติดเอฟเฟกต์ที่มันกำหนดนะครับ มันก็จะขึ้นเลขให้นะครับ ติดไปแล้ว3สถานะครับอันนี้ต้องมาลุ้นตรงฟุกเคเกานะครับ ว่าอันนี้ปลาไม่ติดนะครับ4ครับ คือถ้าฟุกเคเกาติดแค่ครั้งเดียวจาก2ครั้งนี้ก็คือ ลดความต้านทานไปได้10เลยนะครับ ก็ต้องลุ้นกระดวงครับว่าติดไม่ติด อันนี้พี่ก็บอกไม่ได้นะครับนี้ต้องทำใจนิดนึง5 6คือถ้าฟุกเคเกาปลาไม่ติดก็ได้แค่9นะครับแต่ถ้าปลาติดทีเดียวก็10เลยนะครับ8นะครับ9นะครับ อันนี้ก็ลดความต้านทานไปได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ10ที นี่ก็ต้องมาลุ้นกับทีม2นะครับว่าจะติดไหมเอ่ย ครับแล้วก็ไปต่อนะครับที่สนาม2นะครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับติดขีไหมเพราะถ้าไม่ติดขีท่ามันก็ไม่ติดนะครับ นี่ยังโชคดีนะครับว่า นี่เราก็โจมตีไปนะครับ อุ้ยทำไมมันค้าง ใช่ไหมครับก็จะติดนะครับ โหเตะยอดหน้าก็ <laughs> มีจุกกันเลยทีเดียว6นะครับ ต้องมาลุ้นเด็กติดไม่ติดถ้าเด็กติดก็7นะครับ ก็จะครบพอดีนะครับ8นะครับ แต่ถ้าใครมีไอ้คิงก็จะง่ายหน่อยนะครับ นี่ก็พอดีนะครับ10ทีนะครับลดความต้านทานได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วสนามนี้จะเป็นสนามจริงครับ แนะนำให้ใช้คอเกโลหรือคอซอมบี้แมนก็ได้นะครับแต่นี้พอดีพี่ไม่มีซอมบี้แมนนะครับพี่เคยใช้เกโลนะครับ ถ้าเป็นเกโลขั้น2ก็ดีนะครับ แรงสะใจวัยสรุ่นกันเลยทีเดียวครับ แต่นี้ต้องใช้การสลับ ไอ้นี่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของ วัคซีนแมนพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับจะติด 100% ไหม ถ้าติดอันนี้ไม่ติด turn หน้าก็ต้องใส่ใหม่นะครับ แล้วก็โจมตีไปนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ turn หน้า อันนี้ต้องแบบรู้จังหวะใส่นะครับ ไม่ติดนะครับ เอาโซนิกมาแจกแบบขยี้ครับแค่นั้นเองครับ ถึงไม่ค่อยจะติดเผาไหม้เลยนะครับ โอเคครับหลังๆพลังมันจะเริ่มเหลือนะครับเราก็เปิดใช้ได้นะครับแต่ช่วงแรกๆต้องคำนวณนิดนึงนะครับมันจะไม่พอ ว่าวันนี้พี่อัพเป็นไอ้นี่ด้วยครับพลังจิตลบมันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็เลยใช้ได้เยอะกว่าคนปกติที่เขามายังอัพไม่ถึงนะครับ แต่ช่วงแรกๆพลังงานมันจะไม่พอเฉยๆนะครับแต่หลังๆก็จะเริ่มพอนะครับ โอ้ยค้าง เกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถเปิดค้างได้เลยนะครับ แต่แค่สลับ turn กับโซนิกแค่นั้นเองครับว่า ใช้ทีแล้วก็ใช้ skill ทีหนึ่งแค่นั้นเองครับ ครับก็จะใช้พลังงานได้พอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับพอดีเลยนะ <laughs> ใช้เกลี้ยงพอดี แค่โจมตีประมาณ2 turn นะครับน้องก็จะได้ damage รวมกันเกิน 70M แล้วนะครับพอที่จะเปิดกล่องทองเลยแล้วนะครับ เห็นไหมครับสายฟรีก็สามารถตีให้เกิน 70M ได้นะครับถ้าเรารู้วิธีการเล่นนะครับ แต่ส่วนจะมากจะน้อยก็ขึ้นกับการติดเอฟเฟกต์ของวัคซีนแมนด้วยไหมนะครับ พี่หนึ่งบอกว่าโกลิบามันก็เป็นตัวหนึ่งครับที่เหมาะนะครับในการทำ damage ให้กิลนะครับเพราะว่ามัน boost damage ให้ด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการตีบอสนะครับ ต่อสู้ลุกลานนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านคอมเมนต์เป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังไงช่วงนี้ก็ระวังตัวเองกันนิดหนึ่งนะครับเพราะโควิดมันระบาดค่อนข้างหนักนะครับบ้านพี่นี่ก็โดนติดกันหลายคนแล้วครับ พี่นี่ก็แทบไม่ออกไปไหนครับอยู่บ้านกินข้าวบ้านนี่แหละครับแล้วก็นั่งทำคลิปนี่แหละครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับ